บ้านเดี่ยว 2 ชั้นเนื้อที่เกือบ100 ตารางวา ราคานี้ย่านนี้ไม่มีแล้ววันนี้พามาดูบ้านหลังใหญ่
วัน
4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำในเฟสสุดท้ายเพียงไม่กี่ยูนิตที่มาลินวิลเลจทำเลโขดหินทับมาระยองเดินทางสะดวกมากใกล้นิคมมาบตาพุดใกล้ศูนย์ราชการและโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เดินทางเพียง
เดิน
10 นาทีถึงเซ็นทรัลระยอง ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการใช้ชีวิตของทุกคนในครอบครัว หลังนี้บ้านแบบ D ที่ยกระดับความหรูและฟังก์ชันให้ครบกว่าเดิม
Plus
บ้านเดี่ยว 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอยถึง 260 ตารางเมตร บนที่ดินเกือบ 90 ตารางวา 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำเด่นคือพื้นที่กลางบ้านที่กว้างมาก
จุด
เหมาะกับการจัดโซนนั่งเล่นและห้องรับแขกได้เต็มรูปแบบ มีครัวแยก 2 ส่วน ทั้งครัวไทยและครัวฝรั่ง เชื่อมต่อไปโซนซักล้างหลังบ้าน มีห้องนอน 1 ห้องชั้นล่าง พร้อมห้องน้ำในตัวเหมาะกับผู้สูงอายุและเด็กเล็ก ขึ้นมาที่ชั้นบนจะเป็นโซนพักผ่อนที่เน้นความเป็นส่วนตัวสูงสุด มี 3 ห้องนอนขนาดกว้างๆ ใช้งานได้สบาย ทำให้สมาชิกภายในบ้านมีพื้นที่ส่วนตัวเป็นสัดส่วนสงบ เหมาะกับการพักผ่อนที่สุด ถ้าใครมองหาบ้านที่ได้พื้นที่กว้าง ดีไซน์หรูอยู่สบายแบบครอบครัวยุคใหม่ หลังนี้เลย เหลือเพียง 2 หลังสุดท้ายเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีแบบบ้านอีก 2 แบบพร้อมอยู่ คือบ้านแบบ D และบ้านแบบ L เหลือเพียงไม่กี่ยูนิตแล้ว ที่นี่ออกแบบด้วยมาตรฐานเดียวกัน เน้นคุณภาพพื้นที่กว้าง และความคุ้มค่าในระยะยาว ใครกำลังมองหาบ้านอยู่ โทรนัดชมบ้านได้เลยวันนี้ พร้อมโอน พร้อมอยู่ที่มาลินวิลเลจ